หลังจากที่โปรเจกต์พิเศษอัลบั้ม 10 Years of Love บทเพลงรักจาก The Star ปล่อยซิงเกิลเดี่ยวออกมา 3 ซิงเกิลนะคะ ได้แก่เพลงรักแท้แปลว่าเธอของบี้สุกฤษฎิ์เพลงกาลเวลาของกันนภัทรเพลงหนึ่งหัวใจของโดมจารุวัฒน์และคราวนี้ก็เป็นคิวของหนุ่มแกงส้มธนทัศน์กับซิงเกิลสุดซึ้งความรักสวยงามเสมอค่ะ และวันนี้ตามติดชีวิตดาวจะพาไปตามติดหนุ่มแกงส้มธนทัศน์กับการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลง ความรักสวยงามเสมอ บรรยากาศจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ
ก็อยู่กับบรรยากาศนะครับการถ่าย MV เพลงความรักสวยงามเสมอนะครับจากแกงส้มนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งบทเพลงที่อยู่ใน โปรเจกต์นะครับ 10 Years of Love นะครับบทเพลงรักจาก The Star นะฮะเพลงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่บอกเล่าเรื่องราวความรักที่เหมือนกับเป็นนิยามความรักว่าเราจะเปรียบความรักไปเป็นสิ่งนู้นสิ่งนั้นสิ่งนี้เปรียบไปเป็นหนังสือเปรียบไปเป็นดวงดาวแต่ว่าสุดท้ายไม่ว่าจะเปรียบความรักกับอะไรเนี่ยความรักนี้ไม่มีคุณค่าเพราะว่าความรักนี้เป็นความรักที่ได้จากคุณทั้งหมดเลยนะฮะ
ความรักเป็นเพลงเธอก็คงเป็นเพลงรักเพลง ที่ฟังแล้วซึ้งใจหากความรักไม่เป็นสื่อเธอก็คือเล่มที่ฉัน ไม่เคยเบื่อจะเปิดอ่านข้างในหากรักคือการเดินทางเธอก็เป็นหนึ่งจุดหมายปลายทาง ไม่ว่าไกลหรือไกลหากความรักคือดวงดาวเธอก็คือดาวดวงนั้น ที่ส่องนำทางให้ฉันก้าวไป
เป็นหนึ่งความหมายดีที่อยากจะมอบกลับคืนไปให้กับแฟนๆทุกคนนะฮะ แล้วก็ต้องบอกว่าเพลงนี้อย่างที่บอกว่าอยู่ในอัลบั้ม10 Years of Love นะฮะ ก็ในอัลบั้มนี้ก็จะมีอีกหลายบทเพลงนะครับ แต่เพลงนี้เนี่ยทั้งเพลงแล้วก็ MV เนี่ยเราจะได้ชม MV นะฮะ แล้วก็ได้ฟังเพลงเต็มๆกันเลยนะฮะวันที่ 15 พฤษภาคมนี้นะครับผม ต้องบอกว่าเพลงนี้เนี่ยตอนคือด้วยตอนฟัง demo ครั้งแรก แล้วก็ฟังเรื่องของแบบคุยกับพี่ๆที่แต่งอะไรอย่างเงี้ยครับคือต้องบอกว่าเพลงนี้เป็นแบบผมชอบที่เขาเลือกมุมมอง คือเปรียบเอาความรักไปเปรียบกับสิ่งนั้นสิ่งนู้นสิ่งนี้มันทำให้เพลงนี้แบบมันมีความน่ารัก แล้วก็มีความโรแมนติกอยู่ในเพลงนี้นะฮะแล้วก็เป็นเพลงที่แบบ ผมว่ามันได้เล่า มุมมองของความรักที่หลายมุมดีอะแล้วก็คนฟังก็จะได้รับแบบเอาไปเปรียบเทียบกับชีวิตตัวเองได้ด้วยต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเพลงที่แบบดีใจมากๆที่ได้ร้องเพลงนี้ครับ
ถ้าโลกนี้ไม่มีเธอคงไม่เจอซึ่งเป็นความหมายที่ยิ่งใหญ่ ไม่ว่ารักคืออะไรเธอเท่านั้นที่เป็นทุกๆอย่างและเป็นถึงหัวใจ พืชพันธุ์นิยามคำว่ารักสวยงามเสมอ ด้วยความรักที่ได้จากเธอ เปลี่ยนชีวิตฉัน มากเกินกว่าฝันที่เคยดูเหมือนไกล อีกกี่นิยามคำว่ารักจะแปลเช่นไร แต่คำนี้ ที่ฉันเข้าใจ คำว่ารักนั้น คงไม่มีความหมายถ้าไม่ใช่มันไป กับ เธอ ทุกความรักที่ฉันมีฉันจะขอมอบเพลงนี้ ตอบแทนทุกความหมาย หมื่นพันนิยามคำว่ารักสวยงามเสมอ ด้วยความรักที่ได้จากเธอ เปลี่ยนชีวิตฉัน มากเกินกว่าฝันที่เคยดูเหมือนไกล คำว่ารักจะแปลเช่นไร แต่คำนี้ ที่ฉันเข้าใจ คำว่ารักนั้น คงไม่มีความหมายถ้าไม่ใช่ มันไป กับ เธอ
ครับเมื่อกี้ก็เป็นอีกหนึ่งลาย sync ที่เป็น silhouette นะฮะซึ่งแบบเห็นแบบว่าเป็นเหมือนเงาเงาๆนิดนึงนะฮะก็มีแบบ move move บ้างนะฮะสนุกดีเหมือนกันครับเอาภาพออกมาสวยมากครับวันนี้ก็อาจจะเป็นด้วยสถานที่แล้วก็อากาศเนาะอาจจะแบบช่วงนี้ฝนตกแล้วทำให้แบบหลังฝนก็จะอบๆนิดนึงอะไรเงี้ยชื้นๆนิดนึงนะแต่ว่าโอเค ผ่านไปได้ด้วยดีครับสนุกสนานครับ feel ไปตามเพลงนะฮะแล้วก็ นึกถึงแบบภาพเวลาช่วงเวลาดีที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตอะไรเงี้ยก็เหมือนก็อยากจะตอบแทนทุกอย่างกลับไปจริงๆก็นึกถึงภาพแบบไปนู่นไปนี่ไปนั่นเจอทุกคนเจอคนนั้นคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ยครับตรงนี้ผ่านไปได้ด้วยดีนะฮะก็ยังไงฝากติดตามด้วยละกันกับ MV เพลงนี้ก็เราผมเนี่ยตั้งใจมากๆแล้วก็อยากให้ทุกคนได้รับความรู้สึกไปเต็มๆนะฮะยังไงเดี๋ยวเราไปรอดูรอฟังรอชมกันได้นะครับทั้ง MV ทั้งเพลงเต็มวันที่ 15 พฤษภาคมนี้ติดตามให้ดีเลยกันนะครับแล้วเราเจอกัน
ถ้าโลกนี้ไม่มีเธอคงไม่เจอสักหนึ่งความหมาย
วันนี้หมดเวลา